สบายดีเนาะสบายดีทุกคนมันนี้มาบึงนะล้างกอกน้ำเนาะตัวนี้จะเป็นกอกน้ำอุ่นของยี่ห้อโอลิมปิกนะเป็นกอกน้ำขนาดใหญ่กอกน้ำอุ่นขนาดใหญ่เด้อนี่เด้อทุกคนเด้อมาบึงนหมกันว่าอยู่ในนี้ใส่น้ำบาดาลตัวนี้ว่า กอกน้ำตัวนี้มันมันโบยักอันนั้นเนาะมันโบยักออกดีเพิ่นก็นเลยมาแปลงให้น้ำโบออกดีนะมันมีนนเนื้อมีอย่างตันบ่วานาะวันโบเลยมาล้างหลายปีเลยล้วอะ โอ้กุอ,นะอามาเดเหลังจากไโอ้มันเม่นอย่างนี้ทุกคนอันนี้มันสิ่งที่อยู่ในกอกนนะ้ำมันเนาะกอกน้ำอุ่นน้ำเย็นเนาะพอ,อสิวนอยู่ไหนวะมันเป็นคล้ายๆกับไม่หยังเปินห้องสาตรตะกั่วพมไม่อย่างนี้แหละ ด่างเนาะน้ำที่มันเป็นกดเป็นด่างน,นะมันจะเข้าไปกามอยู่ในกอกน้ําเย็นนะเนาะนนมาบังคักๆเนาะโอ้ไม่ยังอันนี้ะตะกอนที่อันตรายนะทุกคนเนาะถ้าเราเอากินเข้าไปเลยมา่านกันต้มผ่านกัน,น,ะนอะไรเนาะมันจะเข้าไปอยู่ใน,ในสะสมอยู่ในร่างกายของเรา เาต้นเป็นน้ำาดานล้นนกินเด้มึงไปนี่นอันต่ลมึงตูนีลางกัะสุวนนะมึง้ลางหลายปีเลยละวะสองสามปีแล้วมั้งนามาลางให้กระต้อึ้นให้เนาะ ขอบคืนให้อย่างละเอียดเราเป็นสร้างประจำหองพักเรื่องนี้เนาะเป็นสร้างสร้างแปลงไฟอ่ะสถาน,นีก็ขอขโมากกลับใจที่เข้ามาติดตามรับสมคลิปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในรายกาไปติตังเซียนคืนเนาะ ขอบใจตูเด้อมาทำไมก๊อกน้ำท